อืมสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอ่าชาวลาเพทุกคนนะคะโอ้โห น่าเสียใจเนาะคือแบบ อืมเมื่อเช้านะคะเราก็แนะนำแฟนเราไปแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอกดเข้ามาอีกคือแบบ มันหายไปไหนไม่รู้แบบคือแบบ มันแบบกดออกไปเลยอะคือแบบ ก็เลยแบบสร้างใหม่นะคะสร้างอวตารใหม่ เอ่อ ก็ชื่อ Sansen เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า เป็น อ่า <laughs> เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็แต่งตัวเออใส่ชุดแบบนี้นะคะส่วน Sansen คนอื่นๆเหรอคะแป๊บหนึ่งนะ อืม ส่วน Sansen คนอื่นๆเดี๋ยวหาก่อน ไม่มีเลย ก็คือคนเมื่อกี้ไม่มีเลยหายไปด้วยนะค้นหาแล้วก็ไม่พบเลย เออคือแบบ แฟนเราหายสับสนไปไหนก็ไม่ทราบนะอืมอันนี้ก็เศร้าใจแป๊บนะ ก็เลยแบบสมัครใหม่นะคะแล้วก็รวยกว่า ด้วย อืม คือแบบต้องขออภัยนะคะที่แบบทำให้แบบมีปัญหาอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็ หนักใจอยู่เหมือนกันนะ เออแต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราก็สร้างใหม่สร้างใหม่ไปเลย ก็ ยังไงก็ตามเถอะอ๋อคือ เราได้คุยกันนะเมื่อเช้าคุยกัน เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงคือแบบมันหายไปเลยอะ เนี่ยหายไปเลยแล้วก็แบบมองไม่เห็นด้วย เออแบบมันหายไปเลยอะโอ้โหเสียใจมากนะคะก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ไม่ได้ต่อเนื่องกันเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เอ่อคลิปหน้าบ๊ายบายนะคะแล้วเราก็เอ่อจะได้ไปสร้างห้องให้กับแฟนเราด้วยเนาะ อาจจะนานอีกนะเพราะว่าต้องเคลียร์กับโทรศัพท์แป๊บนึงเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นมันเล็กแล้วก็แบบพื้นที่มันน้อยมากเลย พยายามไม่แบบอืมนู่นนี่นั่นนะ โอเคบ๊ายบายค่ะ